นุ้ยนะครับกับครูบานะครับผม
ค่ะ ค่ะ สองใบนั่น เอาอีหลาบอกของผู้ใดแน่ใบนั้นของผู้ใดใบนั้นของเจ้าของ
ใบนี้ของหนูค่ะซองโบแมนอ่ะ
นี่ของผู้ใดผู้นี้น่ะที่เอาให้อ้ายนะของผู้ใดของแม่หยัง
ของแม่ยังของแม่สำเนียงโอ้ยของแม่วิค่ะ
ของแม่วี นี่ของแม่วีผู้จับมือกันดีแท้ไว้
อันนี้ของแม่วิค่ะอันนี้
เนี่ย
อันนี้ของแม่วี
เออถ้าเจ็บแบบนี้ไม่ได้ได้หญิง
ยิง
เออ
แอดมินอย่าหัวไก่กล้องเสียงดัง
แม่เจ้าของอยู่ไกลกล้องฮะนะ
มือนี้กะมากับ พีงเนาะค่ะ
พี่หญิง
พี่หญิง
พี่หญิงเขต
พี่
พี่หญิงเขตอ่ะแล้วสามใบในมือเขตแล้วครับ
อ่ะ ไม่รู้
อันนี้กะ
จะเป็นของพี่อ่ะอีหลาเราเป็นคนฟัง
มัน
เออ
ก็ มีแบบนี้เนาะค่ะ
ของคู่หนึ่ง
ของ
คู่หนึ่ง
หนูใบหนึ่ง
อันนี้ของหนูอย่างของคู่หนึ่งกับของแม่
อ๋อ
ของเจ้าของบ่มี เฮ้ยโง่สวยอีหลีอันนี้
สามใบนี่นะบอก
สามใบเป็นของคู่หนึ่งหนึ่งใบ
อ่า
เป็นของแม่วิหนึ่งใบแล้วก็เป็นของแม่สำเนียงหนึ่งใบค่ะ
แมน อ๋ออันนี้บอก
แมนค่ะ
ครับคนละใบ
ของแม่ยายโอ้บอก
ของแม่ย่าวิ
อันนั้นอัน
ของแม่ย่า
เออ
เอา
นั่นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
หญิง
เอาหญิง
เอาเออไม่ยิงอยู่
หญิง
เข้าสิเบียนบ่ได้เด้
ไม่ อันนี้นี่ของ
ของคู่หนึ่งค่ะ
สีนี่มันบ่
ครับ
เออ
แล้วก็
อ่ะสีนี่ของแม่คอย
แมนครับ
เออ
อันนี้สีของแม่
ของ
แม่นุค่ะ
เฒ่าโอ้มัน
หญิง
เออ หญิงก็บอกมาฉันก็บอกไปตอนนั้นหญิง
แมนค่ะอันนี้ก็
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาแม่คอยได้สองใบพุติ
ใช่สองใบแผ่นสองใบมาเอ็ม
แมน
โอ้ยขอบคุณมากคร
เก็บให้ เห็นนะคะ
ั
หรือเธอสิอยากเอามาสบายใบหนึ่ง
บผม
ถึงมือ
เออ
ก็ได้
เรียบร้อย
นี่เนี่ยนี่
ยิ้มแม่ได้ ของแขนของแขน
อาจริตได้
เยง
จริตมา
นะ
ฉันเกลียดตาเธอ
เต็ม
ตายิกคิ้วหนึ่งทียิกคิ้วมัน
อยากคิ้ว
ยักเยียว
นี่
อยู่ยังหัวดัง
เจ้าเขตเป็นว่า เอาฉันจองปิยฉัตรเป็นลูกไผ่เด้อสั่นมาสั่น
เอา
เอาบ่ได้ที่หญิง
เอา
สวัสดีค่ะ
เอาหันนี่
เออมาได้
ไม่ได้เนาะ
นอหญิงเนาะ
เยงเออ
ไม่ไงเป็นให้น้องได้ทุกอย่าง
เออแมน
อยู่เป็นคนดี
โอเค ไป
รักสิบครับผม รักสิบก่อนเนาะอยากได้ใจก็อยากได้รักร้อยไปแหละแต่ว่า
นอนซิปก่อน อ่า
ก็อีกคืออีกโดนอยู่หรอก
แล้ว ค่อยๆค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆคือจังบ้านเท่ากันลังตอนแรกก็ลังน้อยๆอันนี้ก็เริ่มลังใหญ่ขึ้น
แมนครับผม แมนครับ
แมนค่ะจาก
เรื่อย
แมน
10ก็กลายเป็นร้อยจากร้อยก็กลายเป็นพันจากพันก็กลายเป็นหมื่นค่ะ
แมนครับผม
ๆง่า
มันสิมากมันสิหลายขึ้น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 
แมน
อีหลีคือความหักที่ผมมีให้น้อง
เอี่ยง
เอาอะไร
เออ
กล่องของขวัญต่อไปอะไรนะ
มี